สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับเบสใน Sunday Morning Channel ด้วยครับ EP นี้เป็น EP แนะนำฮะจากเป็นหนึ่งคอมเมนต์นะครับ ที่เม้นมาจากชาวต่างชาตินะครับ ก็ thank you for your comment ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคอมเมนต์มา จากศิลปินที่มีชื่อว่า Antistic วงว่า Aesthetic ปะ Aesthetic Aesthetic Perfection อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ ชื่อเพลง Gods and Gold นะครับ featuring กับ Richard C. Kruspe จาก Rammstein นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเพลงนี้เป็นยังไง เพลงนี้ออกเมื่อปีประมาณ 2019 ไม่รู้จักเลย ไม่รู้ว่าเป็นมาเป็นไปยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดโลกไปพร้อมๆกันครับ Let's go เปิดมาก็หน้ากากมาแล้วจ้ะ มีหัวเด็กด้วย หัวแพะด้วย แค่พอก็กินแล้วนะ
There is a darkness. It brings us ancient war, our inner conflict. The seeds of vitriol. We're taking the castles and crumble and fall. We die for a cause and we nothing at all. As well as all of the love. We want to be nothing, we want to be free. We're hanging on
ไม่แน่ใจว่านักร้องเขาเป็นไหม
streets.
นะ ผมว่าชัดแล้วล่ะ <laughs>
Of gods and gold. There is no justice.
เพลินมากเลยอะ
There is just rage and greed. To live with conscience is to live on your knees. This is the face of the price that you pay. The blackness is spreading inside of the day. We're heading down in a blaze.
เพลินมากเพลินมาก
We're kicking it, ditches and dragging him down. Loyally, royally, pay for the ground. Wibbly, skibbly, down.
พร็อพต่างๆพาให้ดูนิ่งๆ เพลินนะ สวยๆ ผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่ง ไม่ค่อยเห็นนักร้องที่เป็น LGBT ที่มีชื่อเสียงอะไรเงี้ย LGBTQ ฮะ หลายๆคนติดภาพแน่นอนจากควีนนะ เอ็ดดี้ เมอร์คิวรี อะไรเงี้ย แต่นอกจากนั้นก็ไม่ค่อยมีใครที่แบบ เป็นเจนต่อมาฮะ ขึ้นมา หรือว่าจะเป็นเพราะตัวผมเองอาจจะไม่ได้รู้เรื่องของศิลปินเยอะขนาดนั้น วงต่างๆขนาดนั้นอะไรเงี้ย ใครรู้ก็คอมเมนต์มาครับ มาเปิดโลกกันได้ มาอธิบายกันได้ว่าวงนี้เป็นยังไง วงนี้เป็นไง คนนี้เป็นยังไง มีชื่อเสียงยังไงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าชื่อเพลงเขาเป็นสแลงหรือเปล่านะ Gods and Gold แปลตรงๆเลยนะ ก็พระเจ้า กับทองคำ พระเจ้าและทองคำ โอเค จบไปแล้วครับ ก็นี่แหละคือข้อดีของการมา react นะ เพลงใหม่ๆ ให้เราได้รู้จัก พาเราไปเที่ยวในที่ที่เราไม่เคยไป ฟังเพลงในที่ที่เราไม่เคยฟังอะไรเงี้ยครับ มันก็เป็นข้อดีที่ว่าเราได้เจอสิ่งใหม่ๆฮะ เราไม่จำเป็นต้อง ออกไป เหมือนเมื่อก่อนเนี้ย ต้องรอเพลงจากต่างชาติ หรือไม่ก็รอรีวิวว่าคนที่เขาฟังมาก่อนแล้วเนี่ย เขาฟังแล้วเขารู้สึกอะไรอย่างเงี้ยครับ และนี่คือ EP นี้นะครับ ทั้งหมดของ EP นี้สำหรับ Aesthetic Perfection ชื่อเพลงว่า God and Gold ครับ featuring กับ Richard C. Kruspe นะครับ จาก Rammstein ด้วย ฝากเอาไว้ตรงนี้ครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มานะครับ อ่านทุกเมนต์เลย ใครที่ชื่นชอบหรือว่าอยากใครที่ชื่นชอบศิลปินคนไหนอยากแนะนำเพลงเข้ามาก็ คอมเมนต์บอกได้ข้างล่างนี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นเพลงอะไรต่อไปก็ติดตามกันและกันสำหรับวันนี้ First Look และก็ Best ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย